เสียงเพลงปี่ดังแผ่วมาแต่ไกล คลอเคล้ากับจังหวะก้าวของพลายมหานาค ช้างหนุ่มใหญ่ผู้เปี่ยมพละกำลังแห่งป่าห้วยขาแข้ง พลายมหานาคก้าวอย่างมั่นคง ท่วงท่าสง่างาม แม้บนแผ่นหลังจะมีท่อนซุงขนาดมหึมาวางพาดอยู่ ท่อนซุงที่เพิ่งล้มจากยอดไม้สูงลิ่ว เตรียมนำไปสร้างวิหารแห่งใหม่ที่วัดป่าใกล้หมู่บ้าน ทุกย่างก้าวคือความรับผิดชอบอันหนักอึ้ง แต่พลายมหานาคไม่เคยย่อท้อ ดวงตาอันอ่อนโยนทอประกายความมุ่งมั่น ความผูกพันระหว่างช้างกับคน ดูแล หรือที่เรียกกันว่าควาญช้าง นั้นลึกซึ้งเกินกว่าคำบรรยาย ลุงบุญ ควาญช้างเฒ่า ผู้ผ่านร้อนผ่านหนาวมานาน นั่งอยู่บนคอของมัน มือลูบเบาๆ ไปตามผิวหนังที่หยาบกร้านของเพื่อนร่วมทาง อดทนหน่อยนะพลายมหานาค อีกไม่ไกลแล้ว เสียงแหบพร่าเอ่ยปลอบ พลายมหานาคส่งเสียงรับในลำคอ คล้ายจะบอกว่าสบายมากครับนาย มันจดจำเส้นทางนี้ได้ดี ทุกครั้งที่ฝนพรำหรือยามแดดจัด ป่าแห่งนี้คือบ้านของมัน และวิหารแห่งนี้คือความหวังของชาวบ้าน ระหว่างทาง พลายมหานาคพลันหยุดนิ่ง ดวงตาเพ่งมองไปยังพุ่มไม้เบื้องหน้า ลุงบุญสังเกตเห็นความผิดปกติ ช้างมักสัมผัสถึงสิ่งลี้ลับได้ ลุงบุญมองตามสายตาพลายมหานาค ก็พบรอยเท้าเสือโคร่งขนาดใหญ่ ไปเถอะพลายมหานาค ลุงบุญเอ่ยเสียงเรียบ แม้ในใจจะแอบหวั่น แต่มั่นใจในพละกำลังของเพื่อนคู่ใจ พลายมหานาคสะบัดงวงเบาๆ คล้ายจะขับไล่สิ่งชั่วร้าย แล้วก้าวเดินต่อไปอย่างไม่หวั่นเกรง ในที่สุดภาพของวัดป่าก็ปรากฏขึ้นเบื้องหน้า เสียงระฆังดังกังวานต้อนรับ เหล่าพระสงฆ์และชาวบ้านออกมาต้อนรับด้วยรอยยิ้ม พลายมหานาคค่อยๆ วางท่อนซุงลงอย่างนุ่มนวล ราวกับกลัวจะทำให้พื้นดินสะเทือน ลุงบุญลงจากคอช้าง ลูบหัวมันด้วยความภาคภูมิใจ ช่างเป็นช้างที่มีบุญบารมีจริงๆ พระอาจารย์เอ่ยขึ้น ไม้ท่อนนี้จะกลายเป็นเสาหลักของวิหาร เป็นพุทธบูชาที่ยิ่งใหญ่ พลายมหานาคเงยหน้ามองวิหารเก่าที่ทรุดโทรม แล้วจินตนาการถึงวิหารใหม่ที่จะผุดขึ้น มันรู้สึกได้ถึงความปีติอิ่มเอมในใจ ไม่ใช่แค่แรงกายที่มันทุ่มเท หากแต่เป็นแรงใจ ความมุ่งมั่น และความศรัทธาที่พลายมหานาคมอบให้แก่ผืนป่า ผืนแผ่นดิน และผู้คน ซึ่งเป็นสายธารแห่งบุญที่ไหลรินไม่รู้จบ ดุจดั่งแม่น้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตในป่าใหญ่แห่งนี้ตราบนานเท่านาน